มหาวิทยาลัยรังสิตมีปณิธานที่ยึดมั่นในการเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพ มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านวิชาการหลากหลายสาขาวิชาชีพ มีการจัดการศึกษาที่มีความเชื่อมโยง สอดประสานกันแบบบูรณาการในหลายศาสตร์สาขาวิชา เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศที่เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วไม่หยุดยั้ง และในขณะเดียวกันก็มีปณิธานที่จะอบรมพัฒนาให้บัณฑิตที่จบการศึกษามีคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กันไปด้วย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่สิบแปด คน
วันนี้ ท่านกำลังจะเดินทางจากห้องประชุมนี้และมหาวิทยาลัยแห่งนี้แต่ขอเรียนว่าให้จดจำไว้ตลอดไปว่าทุกท่านเป็นลูกรังสิตและมหาวิทยาลัยรังสิตจะเป็นบ้านอันอบอุ่นของท่านให้ท่านได้กลับมา พึ่งพิงได้ตลอดไป
สามคำให้กับม.รังสิตนะคะ รักมอนี้ค่ะ
สามคำกับม.รังสิตนะครับผมคิดไม่ผิด
สามคำสำหรับม.รังสิตนะครับง่ายๆแล้วกันครับผมเป็น Family แล้วกันครับ
สามคำให้ม.รังสิตแล้วครับมหรือบ้านครับ
ขอสามคำให้กับม.รังสิตสนุกปลอดภัยอร่อย
โหด สุดซ่าค่ะ
ก็คงเป็นคำว่าเหมือนจะง่าย เหมือนจะเรียนง่ายๆแต่ก็ไม่ได้ง่ายค่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตก็ชิลดี
มาเรียนเถอะ ต้องมาลองค่ะ
เยี่ยมยอดมาก
เสียงดังมาก happy มาก